สวัสดีครับ กลับมาพบอีกแล้วนะครับ กับการแปลบทบรรยายของผู้บรรยายข้างสนามชาวต่างชาตินะครับ ของเกมระหว่าง Orlando แล้วก็ทาง Columbus Fury นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง รวมถึงทางผู้บรรยายเขาจะมีการพูดถึงจังหวะการเล่นของทางทีม Orlando ว่ายังไง รวมถึงเขาจะมีการพูดถึงจังหวะการเล่นหรือการเซตของทางชมพู่พรพรรณว่ายังไงบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมกันเลยครับ
To pass in system.
The receiving team usually scores. That's the odds-on probability any given play, but not when Foster is serving. Another big swing early from Nora Siss.
Nora Siss is so aggressive on the attack. She's got a nice long approach. Watch the approach. Beautiful set by Chompoo right to her right shoulder. And she put it in area five.
เปิดมาลูกแรกนะครับ ก็เป็นจังหวะทำแต้มสวยๆจากทางนอราซิสนะครับ ก็คือหัวเสานะครับ ก็เป็นคนที่ทางพรพรรณเขาพยายามปลุกปั้นมาโดยตลอดตั้งแต่เกมที่แล้วนะครับ ทีนี้ทางผู้บรรยายผู้ชายเขาก็เกริ่นก่อนว่า ปกติแล้วเนี่ยทีมที่รับลูกเสิร์ฟมักจะเป็นทีมที่ได้แต้มนะ นั่นมันเป็นสถิติความน่าจะเป็นในทุกๆจังหวะการเล่นเลยก็ว่าได้ แต่ไม่ใช่สำหรับตอนที่ฟอสเตอร์เป็นคนเสิร์ฟ อันนี้ทางผู้บรรยายผู้ชายเขาพยายามเน้นให้เห็นว่าเวลาที่ฟอสเตอร์เสิร์ฟมันอันตรายแค่ไหน และทีนี้ในจังหวะนั้นนะครับนอราซิสเขาก็ตบลงอย่างรุนแรงลงไปนะครับ เขาก็เลยบอกว่าโอ้โห แล้ว ดูนอราซิสสิตบมาแต่ต้นเกมเลยหนักหน่วงเหลือเกิน ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยเสริมว่านอราซิสเนี่ยบุกได้แบบดุดันจริงๆ ดูสิจังหวะการวิ่งเข้ามาตีอย่างสวยงาม จับตาดูจังหวะวิ่งของเธอนะ แล้วดูชมพู่เซตให้เป๊ะเข้าไหล่ขวาพอดิบพอดี แล้วนอราซิสก็ซัดลงไปในแดนหมายเลขห้าอย่างเฉียบคม
fifteen kills leading her team.
That's called a back one, and Kaz Brown puts it away.
The connection between Kaz Brown and Chompoo has really been ironed out throughout the season, and now they are in system. They're good to go. Their chemistry is amazing because that's a really difficult set to click on, but they do it well.
One.
พอลูกนี้ถูกตบลงพื้นด้วยแคสบราวน์นะครับ ทางผู้บรรยายคงชอบอะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า นั่นแหละครับที่ลูกว่าลูกเซตย้อนหลังหรือ black one นะครับ แล้วดูพลังตบของแคสบราวน์สิ จัดการตบบอลลงไปอย่างเฉียบขาด แล้วทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยมาเสริมเรื่อง chemistry เขาก็เลยบอกว่า ต้องบอกเลยว่าการประสานงานระหว่างแคสบราวน์กับชมพู่เนี่ย มันรู้ใจกันสุดๆ ตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงตอนนี้พวกเธอทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัว และเมื่อทีมเล่นได้ตามแผน พวกเธอคือคู่หูที่อันตรายมาก ดูการเซตลูกเมื่อกี้สิคะ ยากขนาดนั้น แต่พวกเขายังเข้าทำได้ เคมีของคู่นี้มันสุดยอดจริงๆค่ะ
And makes such an impact for this Fury team.
Kaz Brown really good behind the setter.
Kaz Brown is coming off of four insanely offensive matches in a row. She's got top-tier efficiency behind the setter, off of one foot, and look at the gap in the block, moving around the block and putting pressure with that slide.
It was last year's middle of the year in the P V F. This is year two of the league. Got a surefire postseason team in Orlando.
ลูกนี้ก็เป็นลูกที่ทำแต้มจากแคสบราวน์นะครับ เอ่อทางผู้บรรยายเขาคงชอบมากเลยครับ ทางผู้บรรยายเขาเลยบอกว่า ต้องบอกว่าทีเด็ดของ Orlando เนี่ยอยู่ที่บอลหลังตัวเซตนี่แหละครับคาสบราวน์เนี่ยเล่นตีบอลหลังตัวเซตได้ดีจริงๆ ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาเลยบอกว่าคาสบราวน์เนี่ยกำลังอยู่ในช่วง top form สุดๆเลยค่ะ สถิติเกมบุก สี่ นัดล่าสุด นี่ต้องบอกเลยว่าบ้าคลั่งสุดๆ ประสิทธิภาพการเข้าตีบอลจากหลังตัวเซตของเธอเนี่ยคืออาวุธหนักระดับเทพเลยค่ะ ดูการเคลื่อนที่การหลอกล่อและเข้าตีสิ ช่องบล็อกเปิดเมื่อไหร่ เธอไม่เคยพลาด นี่มันคือสุดยอดผู้เล่นตำแหน่งกลางของลีกเลย ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยมาเสริมว่า ใช่ครับ ปีที่แล้วก็สุดยอด เธอเป็นผู้เล่นตำแหน่งกลางที่ยอดเยี่ยมเมื่อกลางปีที่แล้วใน พี วี เอฟ นี่ก็เป็นปีที่สองของลีกแล้ว และ Orlando ก็เป็นทีมที่การันตีเข้ารอบ postseason อย่างแน่นอน
Nice thumb down, really wristy swing.
Short serve. That's a staple for Columbus, especially against this Orlando team with their middles. Keeping it off the ground, close proximity to the net. Sarame takes it. Now Lewis. Shampoo, the nickname of Pornpun Guedpard, with the dig. And it leads to an Abercrombie kill.
One of the reasons why this Orlando Valkyries team is ranked third in the league is because of how balanced their offense is. They can run the middle through Natalie Foster. Good blocking by Megan Courtney Lush.
Ooh.
Then an out-of-system set to the back row on that D-ball for Brittany Abercrombie.
ลูกนี้ก็จะเป็นลูกที่ทางผู้บรรยายผู้ชายเขาได้อธิบายตั้งแต่แรกเลยครับว่าโคลัมบัสเขาชอบเล่นลูกแบบไหนมานะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าลูกเสิร์ฟสั้นมาแล้วครับ นี่คือลูกบอลเสิร์ฟหลักของโคลัมบัสเลย โดยเฉพาะเมื่อเจอกับทีม Orlando ที่มีผู้เล่นตำแหน่งกลางที่แข็งแกร่ง แต่ดูชมพู่ของเราสิ ขุดลูกจากพื้นที่ใกล้เน็ตสุดชีวิต และเวนเดอร์ไวก็ตีข้ามไป ซาลาเม่ฝั่งตรงข้ามเปิดบอลและลูอิสก็ตีข้ามมา ชมพู่ฉายาของพรพรรณเกิดปราชญ์เป็นคนขุดลูกนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็พลิกกลับมา เป็นการโจมตีส่งบอลให้อเบอร์คอมบี้ตบสังหารไป ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า หนึ่งในเหตุผลที่ทีม Orlando Valkyries เนี่ย ทีมนี้รั้งอันดับสามของลีกก็คือ เกมบุกที่สมดุล เกมบุกที่คาดเดาไม่ได้ของพวกเขานี่แหละค่ะ พวกเขาเล่นได้หลากหลาย จะบุกตรงกลางผ่านฟอสเตอร์ก็อันตราย จะให้ตัวตบแดนหลังอย่างอเบอร์คอมบี้ขึ้นมาตีก็หนักหน่วง
Well, that timeout gives us an opportunity to explore that connection between the two setters from Thailand, Nootsara Tomkom for Columbus, And Chompoo, Pornpun Guedpard for Orlando. And we had an extensive conversation this morning at practice with Chompoo on the Orlando side about what she learned, what she took from Nootsara Tomkom, who I think is around five or six years older.
Yeah, exactly. They played on the same national team for ten years. Chompoo was seventeen when she made the team, and Tomkom was very influential in teaching her technique, but Chompoo did make sure to tell us they have very different styles. Tomkom is very wristy, gets rid of the ball quickly, whereas Chompoo takes the ball a little higher and uses more of her arms. But still, she was a mentor to her and really helped her with her technique as she was a young setter in Thailand.
อันนี้ก็จะเป็นช่วงขอเวลานอกนะครับ ที่แอดมองดูแล้วก็มองว่าเอ้ยเขาหาช่วงเวลาที่มาทำสกู๊ปสั้นๆของตัวเซตเตอร์ของไทยนะครับ ทีนี้ทางผู้บรรยายผู้ชายเขาก็เลยบอกว่าเอาละครับช่วงขอเวลานอกนี้เปิดโอกาสให้เราได้พูดถึงความสัมพันธ์ที่น่าสนใจระหว่างสองยอดตัวเซตชาวไทยกันบ้าง นุสราต้อมคำจากทีมโคลัมบัส แล้วก็ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์จาก Orlando และเมื่อเช้านี้เราได้คุยกับชมพู่อย่างละเอียดในการฝึกซ้อมของทีม Orlando เกี่ยวกับสิ่งที่เธอได้เรียนรู้ และสิ่งที่เธอได้รับจากนุสราต้อมคำ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะอายุมากกว่าเธอประมาณ ห้าหรือหก ปีครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยเสริมว่าใช่เลยค่ะ พวกเขาเล่นอยู่ในทีมชาติเดียวกันมาถึง สิบ ปี ชมพู่อายุแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองตอนที่เธอติดทีมชาติ และพี่นุสรานี่ก็มีอิทธิพลอย่างมากในการสอนเทคนิคต่างๆให้กับเธอ แต่ชมพู่ก็ย้ำกับเรานะคะว่าสไตล์การเซตของพวกเขานั้นแตกต่างกันมาก พี่นุสราจะใช้ข้อมือเก่งมาก ปล่อยบอลได้เร็ว ในขณะที่ชมพู่จะเซตบอลสูงกว่าเล็กน้อย และใช้แขนเยอะกว่า แต่ถึงอย่างนั้นพี่นุสราก็เป็นเหมือนครูของเธอ และช่วยพัฒนาเทคนิคของเธอเป็นอย่างมาก ในช่วงที่เธอเป็นตัวเซตอายุน้อยในทีมชาติไทยค่ะ
Match better than they found it. Checking out with their team up four. Make it three as a four to four hit from Vanderweide.
One of the reasons why Lindsay Vander Weide is so difficult to block and dig is because of how lightning fast that arm swing is. She is up and that ball is down very quickly.
ลูกนี้ก็เป็นลูกที่ทำแต้มจากทางเวนเดอร์ไวนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่ากำลังดูสถิติทีมของพวกเธอที่นำอยู่ สี่ แต้ม ตอนนี้เหลือ สาม แต้มแล้ว ลินซี่เวนเดอร์ไวตบทำคะแนนไปแล้ว สี่ แต้มจาก สี่ ครั้ง ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยเสริมว่าหนึ่งในเหตุผลที่ลินซี่เวนเดอร์ไวอ่ะยากต่อการบล็อกแล้วก็ขุดลูกก็คือการเหวี่ยงแขนที่รวดเร็วราวสายฟ้าฟาดของเธอนี่แหละค่ะ เธอกระโดดขึ้นไปและลูกบอลก็ลงพื้นอย่างรวดเร็วมากๆ
Now Lewis into the back row. Columbus two points away in the first set.
Tough to put a team away within a set or within a point. Columbus scrambles nicely, tight to the net. Oh, Sis taking advantage of that set and just hammering it home.
Nora Sis's approach is so explosive, and she attacks this ball, a one-on-one situation too. And that's one of the jobs for the setter. Good decision-making, and that was a great one by Chompoo.
Yeah, with one
เมื่อโนราซิสนะครับทำแต้มลงไปในลูกนี้นะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าโคลัมบัสพยายามยื้อสุดชีวิตเลยครับ ตั้งรับกันแทบจะติดตาข่ายอยู่แล้ว แต่ดูโนราซิสของเราสิ เห็นช่องปุ๊บ ซัดเต็มเหนียวไม่มียั้ง บอลฝังลงไปเลยครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า การวิ่งเข้าตีของนอราซิสเนี่ยรวดเร็วและทรงพลังอย่างมากค่ะ แล้วเธอก็บุกใส่ลูกนี้เป็นการบุกดวลแบบเดี่ยวๆด้วย นั่นแหละคือหนึ่งในหน้าที่ของตัวเซตที่จะทำยังไงก็ได้ให้เหลือบอลเดี่ยวๆ และการตัดสินใจของชมพู่เนี่ยเฉียบคมจริงๆ เซตสวยๆแบบนี้แหละที่เราอยากจะเห็น
five seventy-nine. She had a six hundred hitting efficiency recently, so she's locked in.
That's Chompoo. Finally asked her before this match, what's the deal with Chompoo? What's that nickname? She said it's it has to do with, she couldn't even make a straight up comparison. She mentioned an apple. It's like a sweet fruit that, that exists in Thailand that most Americans wouldn't know about. And so she's basically named after a sweet fruit as her nickname that her, her parents gave her that nickname from when she was young.
And then Coach Amy Polly said, well, I think I'm gonna start calling you Sweet Fruit. <laughs> It's a cute nickname.
ลูกนี้ไม่ได้เป็นลูกพิเศษอะไรนะครับ แต่ว่าแอดชอบเป็นเป็นการส่วนตัว เพราะว่าทางผู้บรรยายเขาเขาแอบแซวๆแล้วก็ถามความหมายชื่อเล่นของทางชมพู่นะครับ ทางผู้บรรยายก็ผู้ชายก็เลยบอกว่านี่แหละครับชมพู่ อันนี้พูดในจังหวะที่ทางชมพู่เขาเล่นบอลสองนะครับไปไปยังแดนตรงข้าม แล้วเขาก็เสริมว่าว่าแต่ก่อนเกมนี้ผมได้ถามเธอว่าชมพู่อ่ะมันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงเป็นชื่อเล่นนี้ล่ะ เธอพยายามอธิบาย แล้วก็พยายามเปรียบเทียบตรงๆเลยครับ เธอพูดถึงแอปเปิลมันเหมือนผลไม้หวานชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในประเทศไทย ซึ่งคนอเมริกันส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักกัน และก็เธอก็เลยได้ชื่อเล่นตามผลไม้หวานชนิดนี้ ซึ่งพ่อแม่ของเธอตั้งให้เธอตั้งแต่เธอเธอยังเด็ก แล้วทีนี้ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็เลยเสริมคำขำขึ้นมานะครับว่าเขาได้ไปคุยกับโค้ชเอมี่พอลลี่ แล้วโค้ชเอมี่พอลลี่ก็บอกว่า อืม ฉันว่าฉันจะเริ่มเรียกเธอว่า Sweet Fruit แล้วแหละ มันเป็นชื่อเล่นที่น่ารักดีนะคะ Sweet Fruit ก็คือผลไม้หวาน เอาตรงๆก็คือแปลตรงๆเลยนะครับ เพราะว่าชมพู่เขาพยายามจะสื่อว่าผลไม้ชนิดนี้เป็นผลไม้ที่อยู่ในประเทศไทยเนาะ เป็นที่รู้จักกันมากในประเทศไทย แล้วก็เป็นผลไม้หวานอะไรเงี้ย ทางเอมี่พอลลี่ก็เลยพยายามจะแซวๆว่าต่อไปก็ไม่ได้เรียกว่าแชมพูแล้วแหละ คงเรียกว่า Sweet Fruit แล้วแหละ อะไรประมาณนี้ครับ อีกเรื่องหนึ่งแอดมองว่าน้องชมพู่เนี่ยน่าจะไม่ได้พูดแค่คำว่า Apple แต่น่าจะพูดคำว่า Rose Apple ด้วย แต่อาจจะเป็นการสื่อสารที่ไม่เคลียร์หรือว่าอาจจะจับไม่ได้ทั้งหมดอะไรประมาณนี้ครับ มันเลยทำให้เขาเข้าใจว่าอันนี้คือ Apple อย่างเดียวอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆมันก็คือ Rose Apple คือชมพู่นั่นแหละถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ
It's sharp and down, but there she took something off of it and went with the placement to the deep corner.
And make McKissick pass. She does so successfully and Sis with the big swing.
That's a great serve receive line back there receiving the ball. Nice pass by McKissick. And Chompoo, M K White is up in the air, making herself available, kind of holding that middle blocker nicely for a one-on-one situation.
ลูกนี้ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าลูกนี้บังคับให้แม็กคิซิกเป็นคนรับลูกเสิร์ฟ เธอทำได้สำเร็จ แล้วดูซิสิหัวเต็มวงลงไปเลย ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าแนวรับลูกเสิร์ฟด้านหลังทำได้เยี่ยมมากค่ะ รับบอลกันได้เหนียวแน่น แม็กคิซิกเปิดบอลสวย แล้วดูชมพู่สิ ให้ เอ็ม เค ไว้ขึ้นไปกลางอากาศ พร้อมที่จะเข้าตีเหมือนดึงตัวบล็อกกลางไว้ได้อย่างดีเพื่อสร้างสถานการณ์ให้ได้ตัวต่อตัว เปิดโอกาสให้นอริซิสได้ตีเดี่ยวๆ นี่แหละครับเทคนิคการวางแผนการเล่นอย่างเฉียบคมของชมพู่
To every undersized attacker out there. She is so springy and explosive. Her vertical is so high, and she's so much fun to watch.
That was an excellent set by Chompoo. Well done.
And it was a set on the run. I mean, just beautifully placed, a little bit inside, so more of a C for that back row attack. Brittany Abercrombie, with that left hand, did a good job at getting her feet to the ball and scoring.
หลังจากลูกนี้จบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็ชมชมพู่นะครับว่านั่นเป็นการเซตบอลที่ยอดเยี่ยมจากชมพู่ทำได้ดีจริงๆ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาเสริมต่อว่า แล้วมันเป็นการเซตบอลขณะวิ่งด้วยนะคะ วางบอลได้เป๊ะสวยงามมากๆ เซตเข้ามาด้านในเล็กน้อยให้บริตานีอเบอร์คอมบี้ตบจากแดนหลังแบบไม่ต้องคิดเยอะ แล้วดูพลังตบมือซ้ายของเธอสิคะ เข้าบอลได้ดี จบสกอร์ได้อย่างสวยงาม
It's a roundhouse kind of swing, and it's difficult to block.
Yeah, it's one of those swings you, you appreciate it even more in person. You can play it off the net. Orlando does. And Sis puts it down.
What a fun play. That was such a good heads-up play by Nora Sis. She was expectant. She was ready. Crazy up by Chompoo. So good at defense. Beautiful up by M K White, who got the start in this set. And then Nora Sis taking care of it.
พอลูกนี้จบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าบอลติดเน็ตเหรอ ไม่เป็นปัญหา Orlando แก้สถานการณ์ได้ดี แล้วดูนอร่าซิสสิเห็นปุ๊บซัดปั๊บ ไม่ปล่อยให้เสียโอกาสเลย ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า โอ้โห จังหวะนี้มันหยดไปเลย นอร่าซิสอ่านเกมขาดจริงๆค่ะ รู้ว่าบอลจะมาเตรียมพร้อมตลอดเวลา แล้วดูชมพู่ของเราสิคะ ขุดบอลเหมือนปาฏิหาริย์ เกมรับของ Orlando วันนี้สุดยอดจริงๆค่ะ เอ็ม เค White ก็มีส่วนร่วมในการเปิดบอลสวยๆ แล้วปิดท้ายด้วยทีเด็ดของนอร่าซิสทำคะแนนไปเลย
Most of the season for Columbus, but was the number eight overall pick last year in the inaugural P V F draft. Oh, a rainbow from Kaz Brown, who continues her efficient day, nine for fourteen with just one error.
And what I love from Kaz Brown is from where we're sitting, you can hear her say, yeah, Chomp, like, I want this ball. She wants to be involved in serve receive. She wants to put the ball away. And that's a true leader out there.
เมื่อจบลูกนี้ลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายก็บอกว่า โอ้ ลูกหยอดโค้งๆจากแคชบาว เธอยังคงเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้ทำไปแล้ว เก้า แต้มจากการตบ สิบสี่ ครั้ง เสียแค่ครั้งเดียวไปเท่านั้น ลูกนี้ทางผู้บรรยายผู้ชายเขาใช้คำว่า rainbow นะครับ ซึ่งแปลว่าสายรุ้งนะครับ ซึ่งก็คือความโค้งของสายรุ้งก็คือเหมือนลูกหยอดโค้งๆของทางแคชบาวนะครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาเลยมาเสริมว่า และสิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับแคชบาวก็คือ จากที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ย เราได้ยินตลอดเลยว่าเขาพูดว่า hey come on ชม ก็คือเหมือนกับว่าเธอจะบอกชมพู่ว่าส่งบอลมาให้ฉันสิ เธออยากจะมีส่วนร่วมในการปิดแต้มเสมอ นั่นแหละคือผู้นำที่แท้จริงในสนาม
Certainly a key part of Foster's game as a top ten point scorer in the entire league is this, the serve. That time it helps Columbus out, clipping the net a little bit. McKissick is back in there, makes a diving tumble and dig. And Abercrombie with the point.
McKissick is a little spark plug as well. You see her make that dig. They get the kill, and then she goes into the huddle and screams, let's go. And that's exactly what Amy Polley wants out of that position. She wants them to come in, make an impact, and be an emotional driver for the team.
ลูกนี้เขาน่าจะพูดถึงทาง แม็กคิซิกส์โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเป็น Libero ตัวใหม่ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าส่วนสำคัญในเกมของฟอสเตอร์ในฐานะทำคะแนนสูงสุด สิบ อันดับแรกของลีกก็คือสิ่งนี้ครับ ลูกเสิร์ฟ แต่ครั้งนี้มันช่วยโคลัมบัสไปนิดหน่อย พอลูกพลิกข้ามเน็ตแบบมีโชคเล็กน้อย แม็กคิซิสกลับมาลงในสนาม พุ่งตัวสไลด์แล้วขุดบอลขึ้นมาได้ และเบอร์คอมบี้ก็เก็บแต้มหนีไป ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาก็มาเสริมของทางแม็กคิซิสนิดนึงนะครับว่าแม็กคิซิสเนี่ยก็เป็นเหมือนหัวใจสำคัญอีกคนหนึ่งของทีมค่ะ เห็นจังหวะขุดบอลเมื่อกี้ไหมคะ สุดยอดจริงๆ แล้วเธอเข้าไปกระตุ้นเพื่อนร่วมทีม โดยการบอกว่าเอาเลยเอาเลย นี่แหละค่ะ คือสปิริตที่โค้ชเอมี่พอลลี่ต้องการ เธอต้องการให้พวกเขาลงมาสร้างความแตกต่าง และลงมาเป็นกำลังใจและเป็นแรงใจให้กับเพื่อนร่วมทีม
Costumes that we have here. The Valkyrie shields and helmets. And the hustle from Nora Sis. Finding the angle, Vanderweide.
Give That point to Nora Sis, so fast, throwing her body on the ground. Good up by Kaz Brown, and also Kaz Brown is cheering Nora Sis on the entire way. That is a good teammate. A great up and then a nice quick swing by Lindsay Vanderweide. She loves that sharp angle, and if the block gives it to her, she's gonna pinpoint it.
แล้วลูกนี้ก็จบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายเขาคงชอบความทุ่มเทของทางโนราซิสมากๆเลยนะครับเขาก็เลยบอกว่า โอ้โห ความทุ่มเทของโนราซิสเนี่ยวิ่งไปรับบอลท้ายสนาม แล้วในที่สุดก็เป็นแต้มของ Orlando โดยแวนเดอร์ไวเดอร์ซัดลงไป ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าต้องให้แต้มนั้นกับโนราซิสจริงๆค่ะ เร็วมากทิ้งตัวไปกับพื้น เปิดบอลดีโดยแคสบาวและแคสบาวก็เชียร์โนราซิสตลอดทางด้วยค่ะนั่นแหละคือเพื่อนร่วมทีมที่ดี เปิดบอลเยี่ยม แล้วตบลูกสวยๆด้วยเลนซี่เวนเดอร์ไวเธอชอบมุมเฉียบๆแบบนั้นมาก และถ้าบล็อกเปิดโอกาสให้ เธอจะเล็งเป้าได้อย่างแม่นยำ ไม่พลาดแน่นอนค่ะ
This, you've got Ellie McKissick in the back row right now, so you've got two libero serve receiving, essentially.
She handles that serve receive, and Sis puts it away.
Nora Sis contacts the ball really high. She's got a nice fast arm swing, and she's swinging over the block. I like the decision from Chompoo. She's over there. She's going with the flow. She's not reversing the flow, giving Nora Sis another kill. Nora Sis has been phenomenal in her two starts. She's been exactly what the Valkyries need.
ลูกนี้ก็เป็นลูกที่ทางผู้บรรยายเขาพยายามจะสื่อว่าณตอนนี้ในเกมของทาง Orlando ครับส่งตัวริบาโรลงมาสองคนเลยในสนามนะครับทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่านี่คุณเห็นไหมแอลลี่แม็กคิซิสอยู่ในแดนหลังตอนนี้นั่นหมายความว่าณตอนนี้ในสนามมีตัวรับอิสระสองคนคอยรับเสิร์ฟโดยเฉพาะทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยมาบอกว่าจัดการลูกเสิร์ฟนั้นได้แล้วซิสก็ปิดแต้มทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาเสริมว่านอราซิสขึ้นตีบอลได้สูงมากเธอมีการเบี่ยงแขนที่รวดเร็วและก็สวยงามแล้วเธอก็ตบข้ามบล็อกไปฉันชอบการตัดสินใจเล่นของชมพู่มากๆเลยนะเธออยู่ตรงนั้นเธอลื่นไหลไปตามเกมเธอจ่ายบอลให้โนราซิสได้อีกแต้มส่วนโนราซิสอะเธอเล่นได้อย่างน่าทึ่งในการลงเล่นเป็นตัวจริงสองนัดของเธอตอนนี้เธอเป็นทุกสิ่งที่ทีม Valkyrie ต้องการจริงๆ
Orlando looking to finish the home slate nine and five. Home finale, the regular season. Shaffmaster bump set, Vander Weide, the four to four to make it a four and oh record this year against Columbus. And Orlando wins in four and clinches their final home match of the season with a three one win.
ก็มาถึงลูกสุดท้ายนะครับทางผู้บรรยายผู้ชายเขาก็เลยบรรยายว่ามาถึงเกมสุดท้ายในบ้านแล้วครับ Orlando ต้องการชัยชนะเพื่อส่งท้ายแฟนๆแล้วดูแชสมาสเตอร์สิยกบอลให้เลนซี่เวนเดอร์ไวไม่พลาดตบลงไปเป็นแต้มที่สี่จากสี่ครั้งโอ้โหนี่มันเป็นสถิติที่น่าเหลือเชื่อ และแล้ว Orlando ก็เอาชนะไปได้ในที่สุด ปิดฉากเกมในบ้านได้อย่างสวยงามด้วยชัยชนะ สามต่อหนึ่ง เซต พวกเขาเก็บชัยชนะเหนือโคลัมบัสได้ทั้ง สี่ ครั้งในปีนี้ สุดยอดจริงๆครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการแปลบรรยายผู้บรรยายข้างสนามนะครับ โดยภาพสุดท้ายนะครับก็เป็นภาพที่ทางทีม Orlando สโมสร Orlando นะครับ มีการโพสต์ว่าทางพรพรรณทำสถิติใหม่ในปีนี้นะครับ แท็ก ไอ จี ทางพรพรรณนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าพรพรรณเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นคนที่ สาม ในประวัติศาสตร์ของ พี วี เอฟ ที่ทำแอสซิสต์ได้ถึง หนึ่งพัน ครั้งในฤดูกาลเดียวนะครับ แล้วก็โมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับ ก็มีแคสบาวนะครับ คนที่เป็นบอลเร็วของคู่หูของทางพรพรรณนะครับ เขาก็เลยมาคอมเมนต์ว่า she's amazing นะครับ ก็คือเธอสุดยอดมากๆเลยนะครับ แล้วทาง Volleyball World Asia ก็มาคอมเมนต์ด้วยว่า nice one ก็คือเยี่ยมไปเลยทางพรพรรณนะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ